บาทนี่ไทยพี่น้อง แม่นอีหยังบุค่ะ คือลืออยู่ค่ะ พี่เนี่ย คันแม่นกินได้สิเอาไปค่ะ โห บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะเนี่ย สีส้มค่ะ จักแม่นอีหยังค่ะพุ่นน่ะ เป็นจังซี่ค่ะ ถ่ายรูปก่อนงามคักค่ะ ตัดด้านนี้แล้วค่ะ พยายามตัดด้านหนึ่งละ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ สีเขาจะเป็นส้มแบบเนี้ย แต่ดอกนี้ไม่เอานะคะ ให้พี่เขาไป เพราะว่าที่เอาไปนั้นกินไม่ทันเสียดายมากค่ะ ให้พี่เขาไป แล้วนี่เขายังมีดอกเล็ก ที่เราไปเก็บกันคราวนั้นนะคะ ที่มีดอกเล็กติดขอนอยู่นะ พี่เขาบอกพอไปดูแล้วไม่ไม่โตเลย เนี่ยค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะคะ เขาจะเป็นเหมือนเนื้อไก่แบบนี้ค่ะ เนี่ย นี่แหละค่ะ แต่ดอกนี้ไม่เอาค่ะ ให้พี่ไป ให้พี่เขาไป ที่เจอค่ะ ไม่ใช่แม่ไก่ค่ะ Chicken of the Wood ตัดเมื่อกี้ตัดออกมากำเนี่ยอ่อนๆอยู่เลยค่ะ กำลังพอดีกิน เนื้อเหลืองใช่แล้วก็ฉีกเนี่ย เนื้อจะเป็นเหมือนเนื้อไก่ เหมือนเนื้อไก่ แพงนะคะ เห็ดพวกนี้แพง นี่ว่าเงหันเลาะออกยังสิ เลาะ เลาะออกมายังสิเอาค่ะ บ่ได้แงะจังสิ นี่ล่ะค่ะ เป็นดอกแรกที่เห็นมือนี่ นี่ เขาบอกว่าวิธีสังเกตเห็ดปวก คันมี จอมสูงๆแหลมๆขึ้นยังสินะคะ อันนี้เป็นเห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกเมืองหนาว งามอีหลี ว้าย นี่ค่ะ พุ่นน่ะค่ะงามหลาย เพิ่นละเฒ่าจักหน่อยแล้วเด้นี่ ยังบ่เฒ่าดอกค่ะ แต่ อันนี้สีส้มคักคัก สีส้มเข้มกว่า บางหนึ่งหันค่ะเนี่ย มึงดู พุ่นน่ะ เข้าเจ้าว่าสปอเนี่ยอยู่อยู่ตรงจังสี่เด้อค่ะ เห็ดนั่นคือกัน เห็ดแม่ไก่คือกันค่ะ สปอจะอยู่จังสี่ เฮ้ย งามหลาย งามหลาย แม่นเพิ่นจะมีตำหนิหม่องนี้ก็งาม อยู่ตรงนู้นดอกหนึ่งมีประมาณ สามสี่ ชั้นดอกไม่ใหญ่ พอมองมาก็มาเห็นอยู่ที่โคนต้นไม้เนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ตายแต่ว่ายังยืนต้นอยู่ สวยนะ เป็นชั้นๆ แล้วก็ มีอยู่ตรงนี้อีกนะคะ นี่ มีอยู่ตรงนี้อีก สีเขาสดสด อันนี้เขาเป็นสีนวลๆ มองมาแต่ไกลนึกว่าเห็ดนางรมค่ะ หรือเปล่าค่ะ สวยสวย หุยเป็นนิ่มๆ เป็นนิ่มๆค่ะ ไม่รู้ว่าใช่หลินจือไหม หืม อยากจะเก็บจังเลย เพราะถ้าเป็นหลินจือแล้ว หอมหอมค่ะ พอเอาไปตากให้แห้งแล้ว หอมจังเลย เดี๋ยว วันหลังค่อยมาใหม่ ช่วงที่ อีกสองอาทิตย์ค่อยมาใหม่ เผื่อเขาแห้งกว่านี้ค่ะ อันนี้ยังนิ่มๆอยู่เลย ขอเก็บเลย อ๋อ ต้องเก็บยากด้วยอ่ะ เก็บยากด้วยค่ะ อ๋อ มันแปลกนะ อยู่ติดถนนนะคะเนี่ย แต่ แต่คนไม่เก็บ โอ้อ่อนด้วยเนี่ย กรรไกรมีแต่ว่ามันหยิบไม่ทัน ดูสิ เราต้อง ดูดูเนื้อค่ะ เหมือนไก่เลย โอ้มันเห็นชัดมากอะ หลุดมือ อืม นี่ค่ะ แล้วดูสิ ที่เหลือนี่อ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ เจออยู่บ่อยๆค่ะ น่าจะเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง จริงๆด้วย โอ้โห หืม ว่าค่อนข้างแก่ค่ะ ค่อนข้างแก่ก็เอาไป ดูสิ นี่เขาเขาแก่แล้วดูจากตรงนี้ค่ะ ถ้ายังไม่แก่เนี่ย ตรงนี้เขาจะไม่เป็นขาวๆแบบนี้ แต่แก่ก็ยังอร่อยค่ะ โอ้ ป่านี้มายากไงคะ มันไม่มีรถบัสผ่าน คือมัน ไม่งั้นนะ ไม่ปล่อยให้แก่อย่างนี้หรอกค่ะ โอ้โห วันนี้เป็นวันของเห็ดไก่ เห็ดเนื้อไก่ทอดค่ะ โอ้ ดีใจมากเลย ไม่รู้ว่าใช่หลินจือหรือเปล่า ขอเก็บไปก่อนค่ะ จะลองเอาไปตากดู เนี่ยค่ะ ข้างหลังเขาจะเป็นแบบเนี้ย นิ่มๆ จะลองเก็บไปตากดูค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าคือเห็ดอะไร นี่คือข้างหลัง มันปูเยอะเลยค่ะ
ดูใส่ถุงค่ะเอาลูกก่อนลูกก่อน โอ้เห็ดบางปูเยอะจัง
นี่ค่ะ เยอะเลย โอ้โห เยอะเลยค่ะ
ทำไมมันเยอะจัง เนี่ยเต็มเลย
เยอะเลยค่ะ
สาเยอะจังเนี่ย
เยอะมาก
สาไม่มีถุงอ่ะ
เจอหลินจือค่ะ พยายามดึงแล้วไม่ได้เลย เหนียวมาก <coughs> โอ้โห ไม่รู้จะเอายังไงเนี่ยค่ะ แต่ แต่เป็นหลินจือจริงๆค่ะ อันนี้หลินจือเลยแหละ ค่ะ เนี่ย อันนี้คือดอกที่ไปเอามาเมื่อกี้ ลองดูเทียบกันสิคะ ใช่เลยแหละ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บเห็ดใน ในป่าหลังบ้านค่ะ ไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ติดบ้านเลย เขาฝรั่งเขาจะเรียกว่าฮิลนะคะ เดินมาเรื่อยๆ มันก็จะสูง ค่อยๆค่อยๆ สูงขึ้นไป แต่มันดีหน่อยยุงไม่มีค่ะ ช่วงนี้ยุงไม่มี วันนี้อุณหภูมิสูงสุด แปดสิบสอง องศานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บเห็ดที่ upstate ค่ะ ไม่ไกลจากมอนทรีออลนะคะ จะพามาเดินดู แต่มันเห็ดที่มีในช่วงนี้ ถ้าเป็นเห็ดผึ้งนั้น ก็จะเพิ่งจะเห็นมาสามดอกตรง ตรงใกล้ๆ เอ่อ ที่นูแมวตัวแรกเขาอยู่อะค่ะ จะมาดูว่าจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ สำรวจไปว่าจะมีเห็ดอะไรไหม อยากจะเจอ Chicken of the Wood อยากจะเจอเห็ดมันปู เห็ดแตรดำ แล้วก็ Honey Mushroom และก็พวก Hen of the Wood นะคะ เดินสำรวจไปเรื่อยๆ เผื่อจะมี ค่ะ อันนี้เป็นเสียม ตรง ตรง อันนี้เอามาจากบ้านเราค่ะ ส่วนไม้เอามาจากที่นี่ ที่ ที่ ที่เขาทิ้งไม้แข็งดีจัง แล้วก็เอาถังล้างรถนั่นเนี่ยค่ะมาใส่ค่ะ ไปค่ะเดินเก็บพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นู่นนะค่อยๆปีนมาตั้งแต่ข้างล่างนะคะ เห็นใบไม้ก็เหมือนเหมือนกับดอกเห็ด อันนี้เป็นพวกมอสค่ะ เยอะ <laughs> มา มาตั้งแต่นู้นนะ โอ้ นู่นนะคะ เขาทั้งนั้น มอสค่ะ เฮ้ย ดูสิ โอ้ ช่วงที่เห็ดยังบานอยู่เนี่ย พงสลอนเลย มอสค่ะ นุ่มๆ เนี่ยค่ะ ที่เขาเอาไปคุม ที่เขาเอาไปคุม ตามกระถาง เขาขายกันนะคะเนี่ย โห ทั้งร้อน ร้อนแล้วก็ ร้อน แห้งแล้งค่ะ นี่แหละค่ะข้างบน ต้องคอยระวังเพราะว่าเขาจะมีกับดักสัตว์ มอสทั้งนั้น ฮะ โอ้ มอสเยอะนะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มอสแห้ง คลุมน้ำดีมาก โอ้ ดูใกล้ๆ สวยๆค่ะ เนี่ย นุ่มเบาด้วย แต่เอาไปคลุมไม่ได้ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ กระถางจะขึ้นราเพราะว่าอากาศไม่ระบาย โอ้โหมอสทั้งนั้นเลย ดูมอสไปก่อนนะคะ สวยนะคะเนี่ย นุ่มนุ่ม นก นกมีนกมากมายหลายชนิดนะคะ ในเขต แอไดรอนแดกเนี่ยนะคะ โอ้ ยังไม่เคยเดินมาไกลถึงตรงนี้ ค่ะ ส่วนมากจะอยู่แค่ปีนขึ้นมาแล้วก็ลงไป โอ้ มอสเยอะจริงๆ เขาขายนะคะ มีคนเก็บมอสขายนะคะ เขาเอาไปคลุม เอาไปคลุม สักดอกก็ไม่เห็น นี่แหละค่ะ เห็ดผึ้งถ้าได้ไวแล้วน่ะ ไม่มีทางค่ะที่จะ จะ จะเห็น โอ้ มอสทั้งนั้นเลย อาจจะมีเห็ดผึ้งเหลือให้เห็นสักดอกนะ นะคะ บน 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 บนจุดสูงเนี่ยเขาเรียกฮิล นะคะ มันก็จะลาบไปแบบเนี้ย แต่ต้อง ต้องดูถ้าเป็นหลุมหลุมมีรอยขุดต้องหลีกเพราะว่าเป็นกับดัก เขาดักพวก ดักพวกสัตว์นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จะพาเดินต่อไปอีกค่ะ ปีนขึ้นมาเดินสำรวจเห็ดเผื่อเจอ ก็มาเจอแต่มอสค่ะ เยอะเลยนุ่มนุ่ม นุ่มมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แห้งแล้วค่ะ นุ่ม นุ่มจริงๆ อยากเก็บไปคลุมกระถางแต่มัน มันไม่ได้ค่ะ เพราะว่า มันต้องเป็นกระถางที่วางไว้ตรงที่อากาศระบายลมถ่ายเท ไม่งั้นเราจะเป็นราค่ะ หืม ขาวโพลนไปหมดเลย โอ้ อันนี้มอสที่ยังไม่แห้งค่ะ ที่ยังไม่แห้ง เนี่ย นุ่ม นุ่มมากเลยค่ะเนี่ย เขายังไม่แห้ง เฮ้ย ปีหน้าฟ้าใหม่ จะพามาเดินนะคะ แล้วก็มาเจอเห็ดผึ้งดอกแรก เห็ดผึ้งหวานค่ะ มาเจอดอกที่สอง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ <laughs> และดอกที่สาม นี่ค่ะ นู่นน่ะ ดอกที่สาม